ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวมาต่อกันนะครับในส่วนของ HTML ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับการสร้าง list นะครับ การสร้าง list เดี๋ยวผมการสร้าง list ก็คือการสร้างรายการนะครับ หรือเขาจะเอาไปประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการสร้าง เมนูนะครับ เมนูของเว็บไซต์ต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมตั้งไฟล์ชื่อว่า list นะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับที่เราต้องรู้เนี่ยในส่วนของ HTML ก็มีอะไรไม่มากนะครับ เราต้องรู้จักแท็ก แท็กของมันก็พอนะครับ เราต้องรู้จักแท็กก็พอ ก่อนอื่นเลยการสร้าง list คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองมาดูกัน ลองพิมพ์ตามผมนะครับ แท็กของมันก็จะมีแท็ก ยู ไอ แล้วก็จะมี แอล ไอ สมมติผมลองใส่เป็นว่า อย่างนี้นะครับ ลองดูนะครับ ลองพิมพ์ตามผมดู แล้วก็รัน วิธีการรันเหมือนเดิมนะครับ มาที่ Pro HTML Home แล้วก็มาที่ list เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น list เมนูอย่างเงี้ย ซึ่งในตัว list ตัวนี้แหละ เขาจะเอาไปประยุกต์ใช้กัน เวลาเขาเขียนเมนู เห็นไหมครับ เมนูตามเว็บไซต์อ่ะ จริงๆเนี่ย พื้นฐานมันก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับ เนี่ยมันมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับ แต่เขาใช้ ซี เอส เอส เข้ามากำหนด เพื่อให้มันเป็นแนวนอนนะครับ หรือให้มันเป็นอะไรที่สวยงาม นะครับ จริงๆอ่ะแท็กมันมีแท็กหลัก มันมีอยู่แค่นี้แหละนะครับ แต่ใช้ ซี เอส เอส เข้ามากำหนดคุณสมบัติ มากำหนดความสามารถของมัน จริงๆมีอยู่แค่นี้นะครับ มีแค่นี้จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ หลังจากที่ ผมใช้ จริงๆอ่ะ มันมีพวก list ที่เป็น สัญลักษณ์ตรงนี้ข้างหน้าจะเป็นเลขหนึ่งอะไรพวกนี้เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม เลขสี่อะไรพวกนี้ แต่อันนี้ของผมมันเป็นจุดใช่ไหมครับข้างหน้า แต่ผมอยากให้เรียนรู้แค่นี้แหละนะครับ ผมว่ามันสำคัญแค่นี้แหละ เพราะว่ามันจะสำคัญอีกทีจริงๆ ก็คือตอนเราเอาไป ทำเป็นเมนูนะครับ เดี๋ยวผมเอาลองให้ดูว่า ถ้าเราเอาไปทำเป็นเมนูแล้วอ่ะ มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่เช่นเดิมนะครับ <laughs> เราก็ต้อง ศึกษา ซี เอส เอส มาก่อนนะครับ ถึงจะทำในส่วนตรงนี้ได้ แต่ผมลอง เอาโค้ดนี้ให้ดูนะครับ ลองดูตามนะครับ ผมลอง refresh เห็นไหมครับ นี่แหละครับ จาก list ธรรมดาเมื่อสักครู่อะ list ธรรมดาแบบเนี้ย แบบนี้ครับ แต่พอใส่ ซี เอส เอส เข้าไป อันนี้ผมเอามาให้เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวจะว่า เฮ้ย ทำไมมัน list แค่นี้เหรอ ทำไมมันด้านๆอย่างวะ จะไปทำเมนูยังไง ผมเลยเอา ในส่วนนี้ก็คือในส่วนของ ซี เอส เอส ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราได้ศึกษากันนะครับ ผมลองเปลี่ยนตรงนี้เป็นเมนูหนึ่ง นี่แหละครับ ลองดูตามผมก่อนนะครับ แต่หัวข้อวันนี้ก็มีอยู่เท่านั้นนะครับ เท่านั้นก็คือในส่วนที่เราพิมพ์กันตอนแรก ประมาณนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือประโยชน์ของ list นะครับ ประโยชน์ของ list พวกรายการพวกนี้นั่นเอง เขามักจะมาใช้กันทำเป็นพวกเมนู อ่า เมนูที่เราเห็นตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย ประมาณนี้แหละ แต่เรายังไม่ได้เรียนรู้ ซี เอส เอส นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะลำบาก ผมก็จะพูดแค่ในส่วนนี้นะครับ นี่ เนี่ยก็คือโครงสร้างมันมีอยู่แค่นี้แหละนะครับ แต่เมื่อสักครู่เนี่ย เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาใช้ ซี เอส เอส กำหนดให้มันเป็นแนวนอน ให้มันเป็นอะไรสวยๆงามๆเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปอยู่ในหัวข้อ ซี เอส เอส แล้วกันนะครับ ในส่วนของ HTML ผมก็จะพูดเพียงเท่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะงงนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าผมพิมพ์แค่นี้แล้วผมไม่เอาตัวอย่าง ซี เอส เอส ให้ดูผมเชื่อว่าจะงงว่าเฮ้ยมันเอาไปใช้งานยังไงวะอะไรเงี้ย มันจะเกิดข้อสงสัยมานะครับ ผมก็เลยเอา ซี เอส เอส มาให้ดูว่าเออ คือมันจะต่อเนื่องกันนะครับ ซี เอส เอส HTML ซี เอส เอส JavaScript แล้วก็ไปเขียนทางด้านเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันจะต่อเนื่องกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรียนรู้ภาษาหนึ่งเนี่ยมันก็จะผูกอีกภาษาหนึ่งภาษาหนึ่งไป มันจะใช้งานร่วมกันนะครับ องค์ประกอบต้องเอาองค์ประกอบมาใช้งานร่วมกัน ประมาณนี้นะครับ ลองดูปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็สวยนะครับ สวยเลย โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ได้ให้ดูแท็ก list นะครับ แล้วก็ได้เห็นภาพว่ามันใช้งานยังไง ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมยังไงเดี๋ยวหัวข้อนี้ไว้จบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปพบกันหัวข้อตอนต่อไปครับผม สวัสดีครับ